ขอโอกาสเนาะวันนี้ก็ห่างเหินไปนาน ก็คงจะหลายเดือนเพราะเราบันทึกก็ส่วนใหญ่ก็ บันทึกด้วยการไม่เห็นภาพ ก็มีหลายท่านมาบอก ไม่เห็นภาพอาจารย์อยากเห็นภาพว่างั้น เท่าที่ทราบมานะ มีมาส่งมาทางไลน์ทางอะไรบ้าง ติดต่อสอบถาม ญาติธรรมฝากมาบ้าง นะเพราะวันนี้ก็เลยได้จังหวะดี ยูทูบเบอร์ว่างเพราะว่ามีงานประจำทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ วันนี้ก็เลยได้มาบันทึกตามสมควร นะก็มีการทำเหมือนเดิมก็เป็น ธรรมสากัจฉาคือการสนทนาธรรมกัน สอบถามทวนถามไต่สวน ทบทวน เป็นการเพื่อทำความเข้าใจยิ่งขึ้น นะเพราะนั้นก็ ก็ไม่เป็นไร นะสำหรับญาติโยมที่ฟังก็ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ส่วนใหญ่ถ้าอาตมาบันทึกเองก็ไม่ได้มีกล้องเนาะ ก็จะใช้โทรศัพท์บันทึกแล้วก็ส่งเข้าไปที่ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ก็จะเป็นคนคัดกรองตัด ถ้ายาวเกินไปก็ตัดแล้วก็ตั้งชื่อ นะถ้ายูทูบเบอร์ก็มีความสามารถเป็นคนรู้ธรรมคนหนึ่ง ที่สามารถจะตั้งชื่อได้ว่า ในคลิปคลิปนี้ควรจะตั้งชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะเมื่อกี้นี้เราก็ พูดค้างไว้เนาะ เรื่อง การอาราธนาธรรมนี่มันจำเป็นไหม ยังไงต่างกันยังไง นะอาราธนาธรรมก็คือถ้าเป็นเป็นทางการ ทำเป็นทางการเมื่ออาราธนาธรรมแล้ว ผู้ที่ถูกอาราธนาต้องตั้งนะโม ตั้งนะโมเพราะมันเป็นมันเป็นพิธีการในยุคพระพุทธเจ้าแล้วคงไม่มีใครไปตั้งนะโมหรอกเนาะพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ นะตั้งอยู่ก็ ดังนั้นในยุคนี้มาเราแสดงด้วยความเคารพ อ่าก็เรียกว่าไหว้ครูศิษย์มีครู นะเราเป็นพุทธบริษัทนะ บริษัทที่แวดล้อม พระอาทิตย์ก็คือพระพุทธเจ้าเราก็พลอยได้แสงสว่าง ได้แสงสว่างจากพระพุทธเจ้า สิ่งที่พระองค์บอก ทีนี้ถ้าเป็น ธรรมสากัจฉาเนี่ย ได้ทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะ อ่าหรือจะตะโกนคุยกันคนละฝั่งแม่น้ำก็ได้ถ้าบ้านอยู่ตรงกันนะ คนละฝากตรอกก็ได้ หรือแต่นั่งรถไปด้วยกันนั่งเรือไปด้วยกันได้ทุกที่ทุกคนทุกแห่งสภากาแฟก็ได้ อันนี้เป็นธรรมสากัจฉาสอบถามกัน อ่าสงสัยมีข้อใดประเพณีนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดในประเทศไทยนะ มีในยุคพระพุทธเจ้ายุคที่จริงไม่ใช่ยุคพระพุทธเจ้าประเพณีมีก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยซ้ำ แต่เป็นการทำของลัทธิบางลัทธิ ในยุคนั้นเขาทำกันโดยเฉพาะเมือง ที่เราลืมนึกถึงเมืองพาราณสี ทำไมพระพุทธเจ้า พระองค์หลังจากที่ปัญจวัคคีย์ ตอนที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้นะ พระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์เขาก็บอกว่าโอ้ประพฤติเคร่งดี คงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าละ เขาก็มาปฏิบัติพัดวีดูแล ทีนี้ พอพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ย ค้นพบว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ทางการบำเพ็ญเพียรทางจิตนี้สุขภาพต้องดีร่างกายต้องดีแข็งแรงพระองค์ก็กลับมาเสวยภัตตาหารพอมาเสวยภัตตาหารปัญจวัคคีย์เห็นก็ ไม่เคร่งแล้ว หันกลับมาเป็นคนมากๆแล้วนี่เป็นความคิดของปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ก็เลยพากันหนี หนีพุทธเจ้าไปหนีอ่า เราเราเรียกเอาเองว่าพุทธเจ้านะตอนนั้นยังไม่เป็นพุทธเจ้านะเขาเรียกพระโพธิสัตว์ หนีพระโพธิสัตว์แต่เป็นโอกาส เป็นโอกาสที่ไม่ถูกรบกวนไม่ถูกมีใครต้องมาเดินไปเดินมาให้ รบกวนจิตใจรบกวนอายตนะ ทำให้พระองค์นี้บำมีบำเวลาบำเพ็ญเพียรได้เต็มที่ ตัดภาระความรุงรังออกนี่เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตรัสรู้ด้วย นะอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยนะไม่ใช่ตัวตรัสรู้แต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยองค์ประกอบ นี่แหละทีนี้พอพระองค์ตรัสรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จะจะทำหน้าที่พระพุทธเจ้าแล้วก็หาคนไปโปรดทำไมพระพุทธเจ้าจึง ไปหาปัญจวัคคีย์ถูกโยม ลองคิดดิ ยุคนั้นคุณยายกองแพง โทรศัพท์ก็ไม่มีโทรทัศน์ก็ไม่มีกว่าจะสืบสาวราวเรื่องกันนี่เป็นเดือนๆนะ ระยะทางโอ้โหไกลมากเลยนะจากสถานที่ตรัสรู้นะ อ่าตรงแม่น้ำเนรัญชละอ่า พระองค์ตรัสรู้ที่พุทธคยาเนาะ รัฐพิหาร โอ้แล้วไปที่ปัญจวัคคีย์อยู่หนูนั่งรถไปเป็นวันๆเลย นะเพราะนั้น ก็เพราะว่า คนในยุคนั้นน่ะ ที่ไหนที่มันรุ่งเรืองในพวกนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย คนก็จะไปลุมไปตุ้มไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มันเป็นเมืองประลองยุทธ อ่าเป็นเมืองที่สำหรับเป็นอย่างนั้น ก็เลยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงรู้ว่าปัญจวัคคีย์น่ะ คงไม่ไปไหนแล้วคงไปพาราณสีแน่เพราะเป็นแหล่งชุมนุมนักปราชญ์ทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในยุคพระพุทธเจ้านะในประวัติเนี่ยในยุคพระปัจเจกในยุคพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็เป็น เมืองเนี่ยหลายพันปีชื่อก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อไม่เคยเปลี่ยนนะ เขาเปลี่ยนกันไปเป็นอะไรต่ออะไรเมืองนี้ก็ยังพาราณสีพาราณสีอยู่แถวนี้แหละ อยู่หลายพันปีแล้วนะถ้าไล่ดูตามประวัติ ที่เป็นตำนานเนี่ย โอ้มันหลายแสนปีไม่ใช่พันปี หลายแสนปีตั้งแต่พระเจ้าโอกากราชผ่าน ราชามาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์ผ่านมานะเพราะนั้นก็ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมสวนัง อ่ะขอขออภัยธรรมสากัจฉา อากาเลนะธรรมสากัจฉาการสนทนาธรรมตามกาล เอตมังคลมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุด เป็นมงคลเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหามงคลนะโยมอย่ามัวเสียเวลาไปวิ่งไปเช่าของอะไรที่เขาขายกันตามตลาดให้วุ่นวายเสียเงินแพงๆด้วย นะโยมเข้าหันมาสนทนาเช่นสมมุติว่า รู้สึกคุณยาย คุณยายกองแพง จิตใจท้อแท้ท้อถอยหดหู่ไม่มีกระจิตกระใจอยากทำอะไรเลย ยายก็ไปหาหาใครดีโน่ หาคนที่จะไปสนทนา นะจะเป็นมงคลอย่างสูงว่าวิธีแก้นี้ทำยังไง จิตใจมันเป็นอย่างนี้แก้ทำยังไงอย่างนี้นี่ลักษณะ นะเพราะมันเป็นเรื่องทางจิตใจเนาะดังนั้นก็เช่นเดียวกัน นี่อันนี้เราก็ เมื่อเมื่อวานเราก็ได้พูดหลายแง่หลายมุมเนาะแต่พูดแบบลวกๆนะ คือคำว่าพูดชัดเจนแบบเอาแบบชัดเจนสุดๆนะโยม ทำไม่ได้ ทำไมถึงว่าทำไม่ได้ มันใช้เวลามาก ใช้เวลามากแล้วเราต้องฝึก เราต้องฝึกแบบ ฝึก เหมือนอาตมาเป็นคนสอนวาดรูปสมมุติเนาะ สอนวาดให้สวย อาตมาต้อง บอกบอกลายเส้นบอกวิธีการวางหมึกวางวางผู้กันอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยตีส่งตีเส้นกะคาดคะเนสัดส่วนอะไรเลย โยมต้องวาด นี่มันสำคัญอยู่ตรงนี้อ่ะคุณครูในศาสนาของเรานี่มันไม่ใช่แค่มันเป็นไม่ใช่เป็นทฤษฎีอย่างที่เราเข้าใจกัน ทฤษฎีนี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเอามาเล่า แต่หน้าที่ของเรานี่ยังไงต้องปฏิบัติต่อให้ไม่รู้ทฤษฎีต้องปฏิบัติ อ่าแต่ไม่รู้ทฤษฎีมันก็ยังว่าแหละปฏิบัติมันก็ไปมันคน ไอ้ตาบอดเดินไปในป่าน่ะเนาะ มันก็งุ่มง่ามมังงาหลายชนนู่นชนนี่ไปตะเปะตะปะไปแหละแต่เราพุทธบริษัทเรามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว ต่อให้เราไม่ได้เรียนทฤษฎีไม่ได้รู้อะไรเลยแต่เราเชื่อเรามั่นใจคนใดคนหนึ่งผู้ใดผู้หนึ่ง นะแล้วเราก็เข้าไปในกลุ่มในพวกสนทนาปราศัยทำความเข้าใจ พอสมควรแล้วเราปฏิบัติเลย นี่พระพุทธเจ้าเรียกพวกคนพวกนี้ว่า ไม่ขุดแต่อยู่ ยายยายกองแพงเคยได้ยินหนูหกประเภทไหม ไอ้ที่หนูหกประเภทเดี๋ยวพระเจ้าเล่าขุดขุดอยู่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 ขุดอยู่อยู่ไม่ขุดขุดไม่อยู่อะไรไม่อยู่ไม่ขุดทั้งขุดทั้งอยู่เนี่ยพวกเนี้ย พระพุทธเจ้าเล่านะพระเจ้าอุปมา เพราะว่าคนบางคนไม่ได้เรียนธรรมไม่ได้อะไรหรอก อยู่ในบ้านแต่มีธรรมะประพฤติธรรมอยู่ แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาประพฤติธรรมนะเขาบอกโอ้ยฉันทำหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยดูที่เนี่ยต้องทำหน้าที่ต้องระวังนู่นระวังนี่หารู้ไหมว่าเจ้าของประพฤติธรรมแต่เป็นธรรมของฆราวาส ธรรมของฆราวาสรู้ไหมว่าคนคนเดียวเหมือนมุมมองเหมือนไม่มีประโยชน์น่ะไอ้ที่คนมาไปทำงานสบายไปเช้าเย็นกลับมาได้สบายใจอ่ะรู้ไหมเพราะคนอยู่บ้านนะ แต่คนอยู่บ้านบอกฉันไม่อยู่บ้านเจ็ดวันนะจะไปสอนหนังสือสบายใจไหม ห่วงสมบัติทีนี้บ้านกูรถกูสวนกูไรกูนาเพราะฉะนั้นอาตมานี่จึงมองพระบอกพระไว้เลยว่า แม้บุคคลหนึ่งผู้ใดพระพระเจ้าพระสงฆ์นี่แม้ไม่เห็นมาทำกิจ เหมือนกับกิจทั่วไป แต่ว่าเมื่อท่านยังนั่งทับเสื่ออยู่กันลมพัด นั่นคือประโยชน์ให้เรามองดูประโยชน์ตรงนั้น เหมือนที่ พอนกถามมันแหละจะมองหาคุณความดีมันได้ยังไง อาตมาก็มีแบบนี้อ่ามีเช่นสมมติเจอคนที่ขี้เกียจที่เกียจไปร่วมงานกันไปปฏิบัติงานอยู่ที่อื่น ไม่ได้ช่วยกิจอะไรเขาเลยไปกินข้าวเขาเปลืองเปลืองเฉยๆนั่ง ไปไม่มีประโยชน์เลยแต่เรามาดู เช่นเขาไปลงอุโบสถไปสวดมนต์มันก็มานั่งเฉยเป้ยใจเย็นเติบอยู่ไม่ไปกับเขานะพอเรามาคิดดูเอ๊ะ อาตมาคิดฉุกคิด เอ๊ะการที่ท่านไม่มานี่ มันทำให้เราสบายใจว่าทางนั้นไม่มีใครมาลักของ เพราะว่าขโมยขโจรมันก็บางที่บางแห่งมันก็มีนะเออของพระก็ไม่เว้นเด้อ อ่าของพระก็พระก็ของหายบ่อยเหมือนกันแหละอ่าพอมาถึงก็มาเห็นท่านนั่งอยู่ ก็พวกคนเหล่านั้นก็ เออเออเกรงใจไม่กล้ามาหรือว่าถ้าเกิดไฟไหม้มีใครจุดเทียนเผลอ ไฟไหม้ลุกไหม้อ่าพวกอะไรล่ะเต็นท์ไหม้ผ้าใบอะไร ท่านก็เอะโวยวายเรียกได้เราจึงรู้ว่าโอ้ยทุกคนมีประโยชน์โยม มีประโยชน์ โยมเชื่อไหมว่าเรามองข้ามอีกสิ่งหนึ่งทุกคนแทบจะในโลกอ่ะทั้งโลกน่ะเป็นหนี้ชาวนา เป็นหนี้คนทำข้าว แต่เราไม่เคยมองเห็นคุณเลยว่าคนทำข้าวว่ามีคุณขนาดไหน เกิดว่าชาวนาทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยต่อไปฉันจะเลิกทำนาตลอดชีวิตโยมจะซื้อข้าวจานละเท่าไหร่ จานละสามร้อยยังน้อยไปนะ มันโยมจะต้องแพงเพราะฉะนั้น ทุกคนในโลกเป็นอย่างนี้หมดโยม ถ้าเราถ้าเราทำจิตให้ จิตให้กว้างแล้วมองดูสิ่งสิ่งดีที่เขามี เราจะเห็นอยู่เราจะเห็น นะเพราะงั้นแหละจึงมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งเนาะท่านได้พูดเอาไว้อะไร ให้มองดูคน อะไรที่บอกว่าให้มองดูหาให้มองคนมองดู อะไรที่ว่ามองดูมองดูเอ้าอาตมาก็ลืมนะ
เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา
เออโอ้ยเก่งจังเลยนะ
จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่
เออคนเป็นครู
เป็นประโยชน์ต่อโลกบ้างยังน่าดู
อ่า
ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย
เนี่ยสุดยอดไหมเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเราไม่ได้ชั่วตลอดเวลา มันชั่วมันเกิดเกิดดับดับอยู่ ชั่วเกิดเกิดดับเราเราก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้โมโหตลอดเวลาเราก็ไม่ได้โกรธตลอดเวลาเราก็ไม่ได้โลภตลอดเวลามันเป็นแค่ครั้งคราวตอนที่จิตมันเป็นจิตมันอ่าเขาเรียกว่าจิตมันเป็นอกุศล พอจิตเป็นอกุศล จิตเป็นอกุศลอย่าอย่าเอาเราเข้าไปนะ ถอดเราออกนะอาตมาพูดทุกเรื่องโยมถ้าเป็นไปได้อยากให้ถอดตัวเราออกให้หมดให้เหลือแต่ธรรมล้วนๆเมื่อจิตมันเป็นอกุศลจิตมันจะไปอย่างนั้น มันจะโลภไปอย่างนั้นมันจะโกรธไปอย่างนั้นมันจะเกลียดไปอย่างนั้นมันจะทำความเสียหายวุ่นวายเดือดร้อนทำสิ่งไม่สวยไม่งามไปอย่างนั้นเพราะว่าจิตมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะมันหน้าที่อกุศลมันตรงจะตายไป มันตรงตรงเลยพวกนั้นอ่ะทางนั้นแหละลัทธิอื่นเขาจึงจัดเป็นเทพเลยนะ เทพความตายเทพเป็นความตายคือชื่ออะไร เทพเป็นความตาย อ่าเขาก็เรียกพยมไง เรียกพยมพระการอย่างเงี้ย อ่าเทพเป็นความตาย เขาจัดเป็นเทพบทเลยนะพระเสาร์เวลาใครโดนพระเสาร์นี่เป็นยังไงอันนี้ไม่พูดในมุมของพุทธนะเรากำลังเปรียบเทียบให้เห็นความธรรมธรรมธรรมกับเทพเพราะว่าเทพเนี่ยเขาเขาครั้งแรกที่คนยังยังไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ย คนจะเคารพนับถือสูงสุดแค่เทพ เพราะเข้าใจว่าเทพนี่ดลบันดาลอย่างงู้นดลบันดาลอย่างนี้จนมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพระเจ้าค้นพบความลับตรงนี้เอามันไม่ใช่ตัวบุคคลนี่มาบันดาลมันเป็นองค์ธรรม เป็นองค์ธรรมที่มีอยู่ มีทุกเรื่องแล้วพระองค์ก็ตัดทุกเรื่องอธิบายทุกเรื่องบอกทุกเรื่อง ไม่ปิดเป็นความลับและไม่มีส่วนไหนที่เป็นแง่ลี้ลับ ที่จะทำให้เราเข้าใจไม่ได้นี่ไม่มีเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตัดอย่างละเอียดยิบบอกไว้ทุกอนูเลยบอกว่าทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง ก็เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้แหละ ก็คือธรรมนั่นเองทีนี้ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมสมมุติเราเนาะสมมุติเราทำอานาปานสติเนาะ อ้าวเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้ารู้จักลมหายใจเข้ามีสติอยู่กับลมหายใจออกหายใจเข้ามันจะเกิดอะไร นึกถึงที่พระพุทธเจ้าเอาตามพระพุทธเจ้านะถ้าเราคิดว่าขึ้นมาเองได้ไหมได้แต่มันจะได้ส่วนส่วนใดส่วนหนึ่ง อ่าหายใจเข้าหายใจออก พระพุทธเจ้าบอกว่า อกุศลอลามกจะระงับไป จิตจะตั้งมั่น จิตจะจิตจะมีความสุขประณีตและชื่นใจพระพุทธเจ้าใช้คำนี้นะ ประณีตและชื่นใจเพราะฉะนั้นจิตที่ห่อเหี่ยวซบเซาซึมเศร้าหงอยเหงาไม่ต้องพูดถึงเพราะจิตพวกนี้มันเวลาจิตเราอยู่กับพวกนี้ มันเป็นอารมณ์กลุ่มนิวรณ์โยมถ้าถ้าเราจัดนิวรณ์เหมือนที่พระพุทธเจ้าจัดจะง่ายโยมแล้วจะปฏิบัติได้ง่าย อกุศลกลุ่มอกุศลจริงๆที่พระเจ้าตัดไว้มีแค่ห้าเท่านั้นโยมโยมจำให้แม่นเลย มีแค่ห้าตัวแค่นั้นแหละที่เรียกอกุศลทีนี้พวกอกุศลตัวนี้ถ้ามันไปอยู่กับจิตดวงไหนก็ตามไปอยู่กับจิตไปอยู่กับใครผู้ใดก็ตามบุคคลนั้นก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันหมดเพราะมันเป็นธรรมชาติที่เป็นอย่างนั้น ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนคนกินน้ำตาลน่ะเนาะ ใครกินน้ำตาลก็ มันก็หวานเหมือนกันนะจะเป็นคนชาติไหนมากินแต่คนไทยคนจีนคนฝรั่งมากินก็ก็หวานเหมือนกันถ้ากินเกลือก็เค็มเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกฎ มันเป็นกฎ ตายตัวแห่งธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกฎนี้ก็เป็นอย่างนั้นเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเพราะมันไม่อยู่กับกาลเวลา ไม่อยู่กับกาลเวลาทำทำนี้ยิ่งละเอียดอ่อนกว่านี้นะแต่อาตมาเทียบเป็นวัตถุให้เห็นเพื่อจะได้ ตึกตามง่าย